หนูน้อยไม้ขีดไฟ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในคืนวันสิ้นปีที่หิมะโปรยปรายลงมาอย่างหนัก และอากาศหนาวเหน็บจับใจ มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งกำลังเดินเท้าเปล่าอยู่บนท้องถนน เธอสวมเสื้อผ้าเก่าๆ ขาดๆ และไม่มีแม้แต่หมวกหรือผ้าพันคอที่จะช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ในมือของเธอมีไม้ขีดไฟกำหนึ่ง ซึ่งเธอพยายามจะเร่ขายให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปมา ไม้ขีดไฟจ้า ซื้อไม้ขีดไฟหน่อยจ้า เธอร้องตะโกนด้วยเสียงอันแผ่วเบา แต่ในค่ำคืนที่ทุกคนต่างเร่งรีบกลับบ้านไปหาครอบครัวที่อบอุ่นนั้น ไม่มีใครสนใจเด็กหญิงผู้น่าสงสารเลยแม้แต่คนเดียว เวลาผ่านไปจนค่ำมืดหนูน้อย ยังคงขายไม้ขีดไฟไม่ได้แม้แต่ก้านเดียว เธอทั้งหนาวทั้งหิว และเหนื่อยล้า จนแทบจะก้าวขาไม่ออก เธอรู้ดีว่าหากกลับบ้านไปมือเปล่า พ่อของเธอก็จะทุบตี เธอเป็นแน่ด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง เธอจึงตัดสินใจนั่งลงที่มุมหนึ่ง ระหว่างตึกสองหลัง เพื่อหลบความหนาวเย็น มือเล็กๆของเธอแข็ง จนแทบจะหยิบจับอะไรไม่ได้ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นบ้าง เธอจึงตัดสินใจจุดไม้ขีดไฟขึ้นมาก้านหนึ่ง พรึบ เปลวไฟสว่างวาบขึ้นมาในแสงอันอบอุ่นนั้น หนูน้อยมองเห็นภาพมายาอันน่าอัศจรรย์ เตาผิงเหล็กขนาดใหญ่กำลังลุกโชนไปด้วยไฟสีส้มแสนอบอุ่น เธอยื่นมือออกไปหวังจะสัมผัสไออุ่นนั้น แต่แล้วเปลวไฟจากไม้ขีดก็มอดดับลง ภาพเตาผิงก็หายวับไปกับตาเหลือเพียงความหนาวเย็นและความมืดมิดดังเดิม หนูน้อยตัดสินใจจุดไม้ขีดก้านที่สอง แสงสว่างครั้งนี้เผยให้เห็นโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยอาหารน่าอร่อย มีห่านย่างตัวโตส่งกลิ่นหอมกรุ่นวางอยู่ตรงกลาง เธอกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบ แต่แล้วไม้ขีดก็ดับลงอีกครั้ง ภาพอาหารเลิศชอดก็เลือนหายไป เธอจุดไม้ขีดก้านที่สาม คราวนี้เธอเห็นต้นคริสต์มาสที่ประดับประดาอย่างสวยงาม ส่องแสงระยิบระยับอยู่เบื้องหน้า มันช่างงดงามกว่าต้นคริสต์มาสใดๆที่เธอเคยเห็น แต่เช่นเคย เมื่อแสงไฟดับลงภาพทั้งหมดก็จางหายไป ในตอนนั้นเอง เธอเห็นดาวตกดวงหนึ่ง พุ่งผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอนึกถึงคำพูดของคุณยายที่รักยิ่งของเธอ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว คุณยายเคยบอกว่า เมื่อมีดาวตก นั่นหมายถึงมีวิญญาณดวงหนึ่งกำลังเดินทางขึ้นไปสู่สวรรค์ ด้วยความคิดถึงคุณยายจับใจ เธอจึงจุดไม้ขีดก้านต่อไปในแสงสว่างนั้นเอง ภาพของคุณยายก็ปรากฏขึ้น คุณยายดูใจดีและเปี่ยมไปด้วยความรักเหมือนเช่นเคย คุณยายจ๋า หนูน้อยร้องเรียก พาหนูไปด้วยนะจ๊ะ อย่าทิ้งหนูไว้ที่นี่เลย เพื่อรั้งภาพของคุณยายไว้ให้นานที่สุด หนูน้อยจึงรีบจุดไม้ขีดที่เหลือทั้งหมดในกำมือ เปลวไฟสว่าง เจิดจ้ากว่าครั้งไหนๆ และในแสงสว่างนั้น คุณยายได้โอบกอดเธอไว้ด้วยความรัก ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างของหนูน้อย และแล้วคุณยายก็พาเธอบินสูงขึ้นไป สูงขึ้นไป ไปยังที่ที่ไม่มีความหนาว เหน็บความหิวโหย หรือความทุกข์ทรมานใดๆ อีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นชาวเมืองได้พบร่างของเด็กหญิงตัวน้อยนอนเสียชีวิตอยู่ที่มุมตึก บนใบหน้าของเธอยังคงมีรอยยิ้มจางๆประดับอยู่ ไม่มีใครรู้เลยว่าในคืนสุดท้ายของชีวิตนั้น เธอได้เห็นภาพอันงดงาม และได้เดินทางไปสู่สวรรค์กับคุณยายที่เธอรักมากเพียงใด